หัวเมียดากันเนี่ยลองด่าดิลองหิ้งหิ่งใส่กันดิมาหมดแล้วสองนาทีน่ะเรียบตั้งแต่เริ่มแรกยันปัจจุบันนั่นนะก็มันบันทึกไว้ก็มันมีเหตุไงถ้าเราไม่สร้างเหตุมันจะมาหรือเหตุนนี่เราสร้างเหตุดีมันไม่มาหรอกเราสวดมนต์บ่อยๆมันมาไม่ได้หรอก เราป้องกันมันไว้อยู่แล้วอ่ามีอะไรขอหลวงตาเทศให้กำลังใจให้กับคนที่มีความรู้สึกว่าไม่มีทางออกแล้วแล้วก็ตอนนี้ทางตันแล้วอย่างเงี้ยค่ะมีที่ไหนทางตันไม่มีมก็กลับรถดิมันตันน่ะมันไปไม่ได้ก็กลับรถกลับมาทางเก่าดิสมัยน้องตาไปทั่วประเทศรู้เปล่า ไปตามนิ้วนิ้วหลงตาชี้ไปไหนมันจะไปตามนั้นนะมันไปเรื่อยบางทีมันไปมันตันมันไปไม่ได้มันติดน้ำไงน้ําจาเป็นต้องถอยลดออกมาแล้วก็กลับทางเก่าไงมันตันก็กลับทางเก่าที่ไมไปไหนล่ะตันจริงๆอ่ะหนีจะไปอยู่หนีมาฝึกกรรมฐาน หนีไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไหนเขาก็รับทั้งนั้นแหละหลวงตาก็หนีมานี่นะนะหนีมาเมื่ออายุ44เวลาใจมันมันตื้อค่ะหลวงตามันเหมือนมันไม่มีทางที่จะออกเลยเงถูกเพราะมันเกิดจาก กระแสของกรรมที่เราเป็นเบรี่ที่ว่ามันทึกไว้ในอดีตไอ้ตัวเป็นเบรี่ตัวมันทึกเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาไม่จีเคยเห็นคนที่เดินริมถนนน่ะเก็บขยะไหมน่ะไม่จีดูดีๆบางทีมันมีบุญอยู่นะฮะแต่ตอนนี้มันสวยกรรมอยู่มันสวยวิบากของมันอยู่มันจีไหนไม่ออก เหมือนคนหน้ามืดอนะหน้านมืดเนี่ยคิดอะไรไม่ออกหรอกดีก็ไม่เอาไม่ดีก็ไม่เอาลักษณะเดียวกันแต่อย่างเราคำมันน้อย,นอยเนี่ยบางทีมันแป๊บเดียวมันก็คิดออกแล้วแต่คำพวกนี้มันทาเป็นเป็นชินทําตลอดที่เราเห็นเห็นทุกวันเนี่ยพวกที่ฆ่าสัตว์ก็ฆ่าทุกวันนั่นแหละนั่นแหะ ปานาจินากาเมมุสาสุลานี่ที่เขาทำทำทุกวันนั่นนะมันชินเข้าใจไหมเวลาโดนกระแสของกรรมพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันไปไม่ได้มันมืดหมดอ่ะท่านบอกจะต้องไปหาผู้รู้ผู้รู้นักบวชพวกฤาษีดาวบวพวกนักบวชพวกพระอะไรพวกนี้ไปอยู่กับท่านบ่อยๆนะี่ย ปอยู่กับท่านเนี่ยท่านสามารถจะแผ่หรือจะปรับค่อยๆปรับนไม่ใช่หายเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่บางคนเป็นค่อจิตวิตถึงจะดีขึ้นบางคนก็ใช้เวลาไม่กี่ปีแต่ถ้าไม่ไม่เจอแล้วก็เดินกลางข้างถนนนั่นแหละ พิจาณามาแล้วสมัยฝึกกับท่านนะไปตามลงบานบานไปตามเห็นเนะี่ยจองพพจาณาเอ๊ะมันเป็นเพราะเหตุไรมนุษย์ถึงไม่เท่ากันถึงมันต่างกันก็โดยกรรมไงมาว่ามีกรรมเป็นแดนเกิดดวงตายังยัง,ยงเสียดายมนุษย์ทุกวันเนี้ยบางคนเกิดมาดีดีมีความสุขทั้งโลกมาก มีพร้อมทุกอย่างแต่ไม่ได้ทำำําคําความดีนีน้อยมากเลยแทบจะไม่มีเลยกินอย่างเดียวเลยแล้วทําทําบาปด้วยทําไม่ดีด้วยลองบารมีบนหมดเลยเนีย่ยแล้วจะรู้สึกรู้สึกเลยนะ,ะับตายอย่างเครียดแล้วะแห้งแลวฮ ท่านหลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านบอกว่าเองฝึกไว้เถอะท่านบอกเนี่ยก็ค่อยฝึกไปจะได้เป็นประโยชน์กับตัวเองไม่ใช่ว่าคนอื่นสัตว์วิญญาณทั้งหลายในอนาคตนั่นแหละท่านว่ามันไม่ไปไหนหรอกตรงเนี้ยต่อให้มันใหญ่ๆเล็กๆรวยอะไรยังไงก็ช่างถ้ามันไม่ฝึกกรรมฐานเนี่ยมันไม่เข้าใจหรอกมันก็เป็นคนที่ตกภูมินะั่นะในอนาคตอย่าไปดีใจกับมันนะ สงสารมาด้วยซ้ำพันบอกโลกนี้มันไม่มีอะไรหรอกจะบอกเอาอะไรไปไม่ได้หรอกตายแล้วเกิดเป็นเป็นธรรมะที่เราเห็นชัดๆอยู่แล้วตายแล้วต้องเจมตัวเกิดเกิดแล้วต้องเจมตัวตายจะเหมาะโลกก็คือโลกธรรมก็คือธรรมนะฮะแต่ธรรมมันอยู่ในโลกมีโลกมีธรรมมีธรรมมีโลกมันไปด้วยกัน มันไม่มีเวลรซับซ้อนนะพุทธศาสนามันเห็นตามสภาพความเป็นจริงแล้วมันก็พิสูจน์ได้ทุกเรื่องด้วยมัเกินยังพูดเลยยากในง่ายง่ายในยากจะไมยากยากนั่นก็อยู่ในง่ายนะง่ายๆ่ายไม่อยู่ในยากนะค่อยๆทำไป อย่าหยุดกัีแล้วกันถ้าอยากศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์จริงๆต้องมีฐานนะมันจะได้ไม่หลงฐานเนี่ยคือกรรมาฐานคือหยิตหยุดมันให้ได้ท่านบอกจิตหยุดมันให้ได้หยุดเรื่องราวของความไม่ดีให้ได้ทําจิตให้เบาให้ได้ท่านบอกพอจิตเบาก็จิตกลมจิตเบาก็จิต ไม่ลำคาญนะั่นแหละทิตสบายิสบายๆนะ่ะไม่ลำคาญในูปบรถยินเสียงถึงลำคาญก็ไม่นานกันนั่นแหละคือเบาอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วสมบองมองอะไรจะเป็นความเป็นจริงคิดอะไรกับความเป็นจริงนะคิดก็เป็นจริงแล้วเพราะจิตมันเบาสามารถจะดึงพลังงานตั้งแต่เบาถึงหยาบมาได้ท่านบอกเมื่อคืนหลวงพี่ท่านถามว่า หลวงปู่แหวนน่ะทำไมนั่งอยู่นเมฆได้โอ้ยมันเด็กๆท่านบอกว่ามันเด็กๆหลวงปู่แหวนบวชตั้งแต่เด็กโลกไม่มีเลยสวดมนต์ตั้งแต่เด็กเลยไม่ได้อ่านหนังสือมากเลยไม่ได้อ่านเลยสวดมนต์อย่างเดียวเลยสวดมนต์ภาวนาอย่างเดียวเลยอายุท่านสามสิบสี่สิบทั้ง ท่านก็คุยกับกับผีกับคนกับเป็ดกับสุรกายสัตว์ได้แล้วท่านไม่ได้หหกะึ้นไปหรอกท่านนึกเห็นเครื่องบินมาท่านนึกมันก็เห็นท่านแล้วแค่เพียงแต่ท่านนึกมันก็เห็นท่านแล้ว,แต,นนแ,ลวแต่มนุษย์เราเนี่ยถ้าฝึกนะแยกได้เป็นล้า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 นคนเลยตัวเราเนี่ยแยกไปล้านล้านเลย หลวงพ่อจงอ่ะสมัยก่อนน่ะนิมนต์สามที่ยังไปฟ้องกันได้เลยท่านลืมท่านลืมเนี่ยรับนิมนต์ไปแล้วเอา้าตายแล้ววันนี้เปิดดูเอา้าสามที่ไม่ไปยังไงวะเนี่ยไปได้อะไปเป็นธรรมดาเนี่ยเป็นคนคนเนี่ยไปเป็นพระเนี่ยยึ่งไปได้เลยแตว่าเรื่องพวกนี้มันใครก็ฝึกได้สมองมนุษย์เนี่ยฝึกได้ แต่เรื่องใหญ่ที่สุดคือไอไก้กิเลสตัณหาอุปทา,านที่มันสะสมไปในอดีตจนถึงปัจจุบันมันมากจังวะแต่จะตัดมันออกจะลืมมันเนี่ยมันยากแต่ไอ้ฤทธิ์พวกนี้ฝึกง่ายจังวะเพียงแต่มีตบะมีความเพียรแค่นั้นนะกินน้อยนอนน้อยภาวนาเยอะๆต้นมันเยอะๆพูดน้อยสองสมามคำวันหนึ่ง สักสิบยี่สิบปีเนี่ยไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกไม่ใช่วันสองวันปีสองปีนะไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ชไม่รู้ฝึกจนรู้นะแต่ไม่รู้จะโผล่ออกมาอยู่ในป่านั้นก็พิสูจน์ไงทำไม่ล่ะแล้วก็จะมีประโยชน์กับตัวเองโอ้นานเลย ม่ต้พูดถึงนั้นหลายกี่อสงไขยนู่นน่ะเวียนไายตายเกิดกําหนดไม่ได้แล้วเกิดเป็นคนก็ใหญ่นะเกิดเป็นผีก็ใหญ่แล้ว้าฝึกไว้ไงทำไมงงเหรอแม่จีเคยเห็นผีใหญ่นะอ้าผีใหญ่ไงแล้วคนตายเนี่ยมีบุญมันก็เป็นใหญ่ในโลกวิญญาณอะเว้ย ไม่ใหญ่ได้ไงบุญในโลกมีเยอะแยะทิ้งไว้หลวงพ่อท่านบอกข้าร้อยปีเกิดทียุคป,ปัจจุบันเนี่ยเองคิดดูว,ว่าบุญขนาดไหนชาติสุดท้ายที่ชาติที่เป็นุผดูเกิดมายี่สิบปีก็น,นั่งอยู่ปกติแล้วไม่ลงไปไหนเลยอายุแปดสิบกว่าคิดดูยางเรานี่อยู่ได้ไหม,มทีอยู่ได้ไหมอ๋อจะไปสวดมนต์ในวัด สามวันกูกระดิ้นแล้วไม่ต้องถึงปีหรอกดิ้นยังไม่ฟอนะจิตมันดิ้นไม่ฟอขามันก็ไปด้วยนะเพราะอะไรเพราะมันไม่เบา,าถ้ามันเบานะมันบังคับได้หมดละบังคับไม่ต้อความคิดอ่ะไม่ให้มันคิดยังได้เลยสุดยอดนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรหรอกนบอกนั่งสวดนมนี่แหละ ตลอดชีวิตนี่เนี่ยทำได้ไหมเจีไปเลยฮะทำมึงนะเขาสวดกันทั้งวันทั้งคืนนะพอสักดึกๆกก็มีสักคนสองคนน้องนั้นหลับหมดโกนด้วยนะเสียงครอกอะไรนะเนี่ยคืนนี้ไปดูค่ะเนี่ยคืนเนี้ตีหนึ่งถึงถึงตีสี่ประมาณเนี่ยไม่มี มีก็เดินข้างนอกมีสักคนสองคนเด่กก็มีอยู่นะกิเลสอะค่ะหลวงตาลดยังไงคะมันลดไม่ได้ไม่ชีไม่อยู่อย่างเก่ามันลดได้เหรอกิเลสนะถ้ามันไม่ชีไม่ทำมันก็หยุดอยู่อย่อยางเดิมไงใครบอกลดกิเลสเนี่ยไม่มีทางมีใครลดได้ไม่จะหยุดมันอะไม่ทำ เหมือนไม่จีปาณาติบาตเนี่ยเพียบแต่ตอนนี้หยุดแล้วแม้แต่ยุงก็ไม่ตีนั่นคือหยุดมันอยู่อย่างเก่าไหมอยู่มันลดได้ไหมไม่ได้ทําไปแล้วกูด่ามึงแล้วเนี่ลดได้ไหมเฮ้ยลดให้กูหน่อยได้ไหมไม่ได้แล้วด่าแล้วเพิ่ม <laughs> เพิ่มจํานวนไปแล้วใช่ไหมเออ ที่ในความไม่ดีมันก็อยู่อย่างเก่าเลยไหมนะกรรมฐานความดีมันมากขึ้นมากขึ้นไม่ที่อยู่นู้นบนนู้นนะและไอ้ความไม่ดีอยู่แค่เนี้มันจะนึกออกเหรอไม่ที่เอาเกลือมาช้อนหนึ่งนะเอาใส่ในน้ําใหม่เนี่ยน้อยๆมันเค็มละแต่ไม่ที่เติมน้ําไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะๆเนี่ยถามว่ามันเค็มไหมไม่เค็ม ถามว่ามีเกลือไม่อยู่ในนั่นมีน้ำแห้งเมื่อไหร่เค็มนี่คือความจริงเวลาไปฟังสัมมะไม่ใชีต้องพิจารณาเรื่องความจริงนี่ก็หลอกพิจารณาที่โดนหลอกเห็นชัดๆเนี่ยพวกโดนหลอกเลยอยเมืองไทยเนี่ยหลอกกันเยอะผีหลอกผีเขา่า หลวงพ่อต่องางว่าผีมันก็หลอกผีนะแต่แมหนุนๆไปเที่ยวบารเที่ยวขับนะโอ้โหไปหลอกสาวบาจริงๆเราไม่ใช่ไม่รู้ใครหลอกใครผีหลอกผีจร <c oughs> ิงไหมแม่ชีอ่ะมีอะไรในเมื่อเราค่ะหลวงตาเคยชินในโลกโกดหลงนะคะเราก<ม>็ห่างมันสีเนี่ยสวดนตน์เดี๋ยวชม,มงเมื่อกี้เนี่ยห่างมันไม่ล่ะ ตั้งชงมงองอะไม่ชีด่าใครได้ล่ะตีใครได้ล่ะเออถ้าไม่ชี้ห่างมันสักสิบปีอน่ะมันจะเป็นยังไงเนี่ยเหมือนกูวาจานรุ่นก่อนๆท่านอนะโหบาองค์นั่งเดินจงกรมจนขาแตกท่านยังคานเลยไม่สงบกูไม่กูไม่อยู่ประมาณนะ้นเอาอย่างงั้นอะเอาไม่ล่ะถ้าเอากระทลุ ทะลุสามโลกธาตุเลยนะเนี่ยส่ลงตาไม่มีงานมาหลอกก็โสวดมนต์เนี่ยไม่ออกจากธรรมสมัยที่ฝึกใกล้ๆจะออกนะ้วเมจีกลัวมากเลยเมื่อก่อนนะ่กลัวไม่เกิดเอาจริงมีความรู้สึกอย่างนั้นกลัวไม่เกิดวะมันต้องหาเรื่องทำ อธิษฐานเอาสิ่งของจากหลวงปู่ดูมาพออธิษฐานได้ก็เลยลุยทําเลยสร้างพระมัง่งพิมพ์พบทสวนมัง่งหลอกให้ชาวบ้านสวนมนอลรดับแรกเมื่อก่อนไม่พาเขาสวดนะส่วนคนเท่าพาเขาสวดสวดย,ยังไงรู้กว่าอ่านหนังสือไม่ออกสวดให้เขาฟังนะ่ะนะโมพุทธายะเขาก็สวดตามใช่ไหมล่ะง่าย อยากอยากมีฤทธิ์ไหมล่ะอยากี่ว่านั่นแหละอืไปนี่ก็ต้องโผล่นาวออกมาหลักสักสิบปีทำมาไว้ทําช่องส่งข้าวไว้เขียนไปเลยเขียนข้างในนะอย่าเขียนข้างนอกเขียนข้างในตายเป็นตายตายเป็นตายไง ไม่รู้ก็ตายถามวาตายเขียนใหญ่ๆเลยพอมันดิน้นแบบโอ้โหตายเออนี่มันก็ตายแล้วอยู่ดีกว่าไม่ไปไหนแล้วนีว่ยุมานานแล้วนะั่นน่ะมีคนไปอยู่หลายคนหลายหลายองค์นะพระก็หลายองค <c oughs> ์โดนโดนยุ <c oughs> ที่ช้ามีหลายองค <c oughs> ์เออเหลือขิงเหลือเชียงไม่มีใคร เอ้ยมีนี่มีอยู่นะนะมีไหมเคยไม่ออกมามีไหมมีอยู่นะ <Okay. S 1> ใครไม่ชีอะไรมาจากกรุงเทพ oh. มันก็ไม่ไม่เห็นออกมาเนี่ยไปอยู่หรือเปล่า <Okay. S 1> ใครอยู่ใกล้ๆกุฏิเขานะ่ะ <c oughs> ไม่เห็นหน้ามานานแล้วนะฮะ หลายเดือนอ่ะโอ้ยหลายเดือนแล้วเนี่ยนึกว่าเขายังออกจากวัดไปแล้วยังอยู่เหรอแสดงว่าจะออกจากกุฏิแล้วล่ะถ้าเขาไม่เบาไม่สงบเขาอยู่ไม่ได้นะแต่อีกทีหนึ่งก็เล่นลายอยู่ได้เล่นลายเล่นอินเทอร์เน็ตมันเนี่ยอยู่ได้อยู่อยู่หลายปีก็ได้แต่ยังไงก็ต้องออกนะะถ้าเล่นอย่างนั้นอนะ ออามมีมะไไร่นึกถึงหลวงปู่นะคะแต่ก็เหมือนยังไม่มีทางออกอยู่ดีต้องทํำยังไงคะก็ทางมันตันไงก็ถอยสิมันไปไม่ได้ก็ต้องถอยเข้าใจไหมเออสละเนี่ยสละสมบัติถ้าไม่มีก็สละลูกสละเมียสละผัวสละหนีมาเอาชีวิตให้รอดก่อน อยู่ที่ไหนก็ได้วัดไหนเขาก็ให้ให,ให้อยู่อนยะู่ครับทำความสะอาดให้เขาหน่อยเขาก็ให้กินฟรีอยู่แล้วคนระับหรือไม่ต้องทําอะไรบางวัดเขาไม่ทําอะไรให้สวดมนต์อย่างเดียวเนสวดจนมันนึกออกเอาไงกับชีวิตมันนะถ้าสวดยังนึกไม่ออกแล้วอย่าไปทําท่านบอกท่านสั่งลวงตาไว้อย่างนั้นนะยัอย่าไปท,ทํา,อ,า,า,านนะทอะไรท้่น,นึกไม่ออกแล้วท่านนึกไม่ได้ก็อย่าทํา นึกเราได้เออทำเลยเลยแสดงว่าได้แล้วอายุเยอะแล้วเนี่ยค่ะยังฝึกกรรมาฐานได้อยู่ไหมคะโอ้โหยังไม่ตายยังไงก็ฝึกได้อยู่อายุยังไม่ยังไม่ตายยังน้อยอยู่นั่นอะฝึกได้แต่ก็ต้องตายนะ ตรียมตัวตายฮะอย่าไปทนทุกนะทุกเนี่ยถ้าระลับมาแม้แต่คิดนิดเดียวนี่นะโอ้โหการเสวยความทุกในอดีตในอนาคตนะเยอะนะฮะเยอะนะฮะแม้แต่คิดถึงความทุกขนะอะย่าว่าจะทำอะไรทั้งว่ามโนกรรมเนี่ยยังมีอิทธิพลนะฮะทั้งว่า มนกรรมกรายกรรมวจีกรรมประมาณนี้ฮะดันว่าถ้าเองคิดถึงทุกเนี่ยธาตุเองก็ทุกแล้วทว่าวเพราะเองควบคุมมันอยู่เองก็เท่ากับฆ่าตัวตายฆ่าฆ่าตัวเองข่าผ่อนส่งนะฮะโรบาอาจารย์ทุกองค์แม้แต่พระเจ้าท่านยังสอนเลยฮะละชั่วประพฤติดีทำใจให้สบายสบาใจให้ขาวนะะั่นนะอย่างนั้นเน่ย ยังไงจะไปอมทุกข์อย่างที่เมธีถามครั้งแรกนะอย่านะฮะมันไปนานเลยนะฮะมันจะชินนานเลยฮะแม้แต่นิดหนึ่งนะอย่าไปคิดต้องเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนมาสวดมนต์เปลี่ยนมาพิจารณาหรือไม่ก็ร้องเพลงนู้นแหละเต้นยังไงก็ได้เต้นในที่เขาคิดฮิตกันอยู่เนี่ยเปิดแล้วก็เต้นไปร้องเพลงไปนี่แะมันก็มันก็หายจากคนนั้น ฝึกกรรมฐา,านนะคะหลวงตาเขาให้ฝึกที่จิตใช่ไหมคะถูกแล้วเขาสงสัยแต่ว่าแล้วทำไมถึงต้องบวชด,ด้วยล่ะคะบวชทำไมล่ะหลวงพ่อไม่ได้ให้บวชนะท่านบอกไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้เข้าใจไหมคารวะก็ฝึกได้พระก็ฝึกได้ที่เขาบวชอยู่เนี่ย เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะไม่ต้องทํางานไงใช่ไหมมันไม่มีงานท oh, าน <ẫ> งโลกนักบวชอ่ะชับวชแล้วก็ต้องทํากรรมฐานไงมันง่ายไงใช่ไหมไม่ต้องไปโอ้เช้าแหกคิดตาขึ้นตื่นตีสี่จริงต้องไปทํางานไหนจะทําสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาไหนจะทําทางโลกมันก็เข้าใจไหมเนี่ยถ้าบวชเนี่ย ไม่มีภาระทั้งโลกมันก็ง,ง่ายกว่าคารวะถ้าบวชแล้วไม่ทำมัวจะไปเรียนทางโลกอยู่มันก็เหมือนเมืองไทยทุกวันนี้เห็นเห็นอยู่แล้วนั่นเรียนทางโลกมากมันก็มีของวุ่นวายอย่างนั้นนะลองทำกรรมฐานนะไม่มีของวุ่นวายไม่มีวัดที่ทำกรรมฐานไปดูเอะ มีนักบวชหมดหมดเนี่ยเราไม่ชี้เข้าไปเนี่ยไม่เห็นสักองคหนีไปไหนไม่รู้เขาอยู่ในป่านู่นอยู่ในกุฏินู่นถ้าจะไปเจอต้องตีะระขังแล้วแม่งงั้ท่านจะออกมาแล้วแสดงว่ามีเรื่องแล้วนะถ้าวัดไหนไม่ทําอย่างนั้นก็มันก็ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้มันมีงานทางโลกมันก็คล้ายๆได้ไปครึ่งแล้วล่ะ วิ่กครึ่งเดียวคือต้องทำแล้วแต่ถารวาดคนไหนที่ฝึกกรรมฐานแล้วมีได้นะความสงบเนี่ยเนี่ยสุดยอดเลยล่ะสุดยอดนะเพราะมันมีโลกด้วยไงนักบวชถ้าไม่ทำมันก็ไม่ใช่นักบวชใช่ไหมล่นะเอ,อีหลวงพ่อจะให้ดูที่จิต แต่ไม่ก่อนจะให้ดูหมดแหละจะเป็นก็ลาว่าใจเป็นนักบวชฝึกในสายหลวงพ่อเนี่ยนะเพียงแต่มองเนี่ยตาเห็นรูปเจ็ดเห็นก็เห็นเห็นแล้วนามธรรมความรู้สึกนงบางคนเพียงจะเห็นหน้าเนี่ยแสงสว่างก็มีแล้วข้างในแสดงว่าจิตเป็นพรมแล้วความรู้สึกบางคนีเห็นแล้วอึดอัดมากเลยครับ จิตอึดอัดแสดงว่าเป็นเปรตสาศุรกายแล้วเข้าใจไหมเนี่ยคือจิตเป็นพลังอันกายเป็นคนใช่ไหมนะจิตเป็นคนจิตเป็นคนแล้วไม่ชีจิตเป็นอะไรล่ะ พิจารณาตัวเองว่ากูเป็นอะไรตอนเนี้ยเป็นเจวดาเป็นผีเป็นอสุรกายเป็นพรมเป็นพาาระรหันต์ไม่รู้ว่าเป็นอะไรจิตของเรานี้จะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของเราใช่ไหมคะเปลี่ยนตามรูปรสลินเสียงตามตามหูจมูกดิ้นกาย ถ้ามีชีเบาไม่เปลี่ยนมันจะสว่างตลอดเพราะมันเบาถึงมันมันจะมัวหน่อยมันก็ไม่มัวมากเพราะที่ท่านทำคือทำทั้งรูปและนามไมเข้าใจไหมท่านทั้งรูปและนามรูปมาจากนามนามมาจากรูปคืนนี้ไปไก่หน้าผากพิจนาเอา มันมาจากไหนวะถ้าคิดไม่ออกก็พรุ่งนี้ค่อยถามต่อกันแล้วกัน